ยินดีกับมหาเศรษฐีใหม่ทุกๆท่านนะคะ ท่านเข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้รวย รวย รวย ท่านใดหมดกรรมหมดเวรเรื่องการเงิน ก็จงรวย รวย รวย จงรวยเร็ว รวยแรง รวยรวด รวยอัศจรรย์ รวยสะบั้นหันแหลก รวยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข จงมีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมา ไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี จงมีทรัพย์สินเงินทอง จงมีสมบัติจักรพรรดิตักใช้เท่าไหร่ไม่รู้จักพร่อง ไว้เป็นอุปกรณ์ จงมีสมบัติอจินไตย จงมีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ ไว้ใช้ในชาติปัจจุบัน ขอให้แชร์ เซฟ กดบันทึกไว้นะคะ แล้วก็แชร์ให้ผู้มีบุญที่จะเข้ามา